น้องเจ้ามานุน้องเดียว
มาทางหน้าเดี๋ยวทางหน้า
เอาหลงเล่นนะไม่ไม่ไม่
เอาตาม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 ให้ได้ปลาตา
ใส่บีวะเนี่ย
มาไม่จับให้ได้ปลาตา
ไม่เล่นมันเจ็บมือ้
โอ
ปลาตัวเยอะ
เยี่ยมแบบใหญ่
เยอะแยะ
ทำไม
ว่าว่าว่าเห็นเลยที่เข้าเข้าเลย
ได้ปลาตา
ยิงให้เราเลย
เอาตัวเอาตัวนั่นก่อนกันนะตัว
ไปตัวนุกกันไหม
เอาตัวนู้นก่อนนู้นถึง
ตัวนี้ก็เลยนี่
ไปไป
เออตัวนู้นมีเคเลย
มามาตอนนี้ก็ตอนนี้ถึงแล้วมามามา
สองตาไหม
อ๋อตัวนู้นตัวนู้นอยู่จับสายเอ็นก็ได้สลิงเลยแค่
มามา
นี่นู้นนู้นเอาตัวนู้นไว้ก่อน
สลิงไง ไปตัวนู้นจับสลิง
ตักว่า
อ๋อไม่ไม่ได้สลิง
ตักตาอย่ายัดตา
สลิงไปอะสลิงไม่พึ่ง
ยกเลย
เอาเอา
มันเกี่ยวสองตาเลย
เป็นเราแต่
เก่งเลย
ช่วยก้วนที่คูอ่ะมาแล้ว
ตัวนี้เยอะเว้ยเยอะเร็วเร็ว
เยอะเยอะอยู่เนี่ย
เฮ้ยยา
ไอ้ยาเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยว
ตักทางหน้าตัก
รถที่น้องเดี๋ยวใส่ให้
มาแล้วว่าตัวนี้ขาวโอ้ยขาว
โอ้
เยอะวุ้ยเยอะวุ้ย
น่ะนะกินข้าวข้าวมาเลย โอ้พานดูตัวนี้
เอาแต่จูนะจู
เดี๋ยวบังคับคันทางนี้สิบังคับ เดี๋ยวก่อนเราเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย ข้าวเรา โอ้ยเยอะกว่าของเรา
เยอะกว่าตัวนู้นไปแล้ว